ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม นี่ก็เป็นรอบที่เป็นคันที่4ของวันนี้นะครับผม อันนี้พี่ก็มาจากสีคิ้วนะครับ <laughs> รู้สึกว่าคันนี้ได้เยอะสุด <laughs> เมื่อเช้านี้ก็ได้เต็มคันอยู่ครับแต่สู้คันนี้ไม่ได้ <laughs> เจ้าของแกใจใหญ่ เจ้าของใจใหญ่ได้ไปเต็มคันเลยครับ 1,400 ต้น ครับก็เหลือกองเดียว หมดแล้วหมดเลยครับแปลงนี้ครับผมแต่ยังมีอีกนะครับแปลงนู้น ก็ยังเหลืออยู่ ท่านที่สนใจต้นพันธุ์ ครับผม เนี่ยเดินทางไปสีคิ้ว ครับผม วันนี้รู้สึกว่าโอ้โหลูกค้าของเรามาจากโคราชกันหลายเจ้าเลยครับผม เพราะว่า เห็นไอ้ต้นพันธุ์แล้วก็ มีความต้องการผมก็อยากให้ท่านเอาไปลองปลูกดูนะครับ ครับผม ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับท่านที่ต้องการสายพันธุ์นี้เกษตรยักษ์ครับผม ก็มาเอาถึงสวนราคาก็ย่อมเยาวอยู่ครับผม แต่ถ้าให้จัดส่งท่านจะได้ไปน้อยนะครับเวลาผมบรรจุใส่ลังนะครับ เทวาเดี๋ยวช่วยพี่เขามัดก่อนยังไม่แล้วเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปคุยดูหัว
ไปคุยเดี๋ยวผมเดินตามไป
ค่ะ ก็ตอนแรกก็ว่าเยอะๆเหมือนที่ผมพูดเลยครับ <laughs> ว่าเยอะอยู่แต่พอลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็หมดไปโดยอัตโนมัติครับผม ก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพจแล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่สนใจ ต้นพันธุ์มันของเรา เกษตรยักษ์ครับผม ท่านที่ยังไม่ได้อยากจะสั่งจองไว้ช่วงเดือนเมษาเนี่ยรู้สึกจะเริ่มต้องการต้นพันธุ์กันค่อนข้างเยอะแล้วเพราะว่าเมษาพฤษภาเนี่ยฝนก็จะเริ่มลงกันแล้วครับผม ต้นพันธุ์นี้ถ้าเก็บไว้ในร่มก็ได้เป็นเดือนอยู่ครับเพราะว่าต้นเราลำมันใหญ่ครับผม ลำใหญ่จะเก็บไว้ได้นานอยู่ครับ แต่ถ้าลำเล็กๆถ้าเก็บไว้ก็จะแห้งแล้วก็อัตราการงอกก็จะน้อยกว่า ส่วนตัวนี้ลำจะค่อนข้างใหญ่ นี่ฮะรถช่วงยาวคอก ก็อัดได้ก็ 1,400 ต้นแค่นั้นเอง ครับ ก็ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับผมว่าความต้องการสายพันธุ์นี้ก็ยังมีอยู่ ผมเองก็อยากจะสนับสนุนเกษตรกรที่เคยทำมาแล้วทำแล้วไม่ค่อยได้สตังค์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำแล้วผลผลิตมันไม่ค่อยได้ ก็ลองดูสายพันธุ์นี้นะครับถ้าท่านอยากลองก็ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับสัก1 ไร่ดูก่อนก็ได้ครับ ว่ามันเหมาะกับดินพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าบางสายพันธุ์มันก็เหมาะบางสายพันธุ์มันก็อาจจะไม่ได้ผลผลิตไปตามที่เห็นเขาทำนะครับผมแต่ทีนี้สูตรที่เขาทำนี่ก็ ผมอยากให้ลูกค้ามาเห็นอย่างนี้นะครับว่าเราชักร่องเท่าไหร่ ความกว้างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ลูกค้าจะได้มาเห็นแล้วก็สบายใจแล้วก็เห็นแล้วว่าเราทำแล้วได้ผลผลิตดีจริง ครับ ฉะนั้นอยากให้ลูกค้ามาดูสวนเราด้วยแหละครับผม ผลผลิตที่ได้ ลูกค้าสบายใจคนขายต้นก็สบายใจว่าไม่มีการหลอกกันนะ เพราะว่าบางท่านก็ <laughs> มีบางท่านก็บอกว่าอายนะครับที่เดินทางมาเอาพันธุ์มันไกลอย่างเงี้ย เพราะว่าแถวนั้นก็มีแถวบ้านก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ทีนี้สายพันธุ์ที่ต้องการนี่ก็ ตรงนั้นอาจจะไม่มีครับ ก็เลยลองเปลี่ยนสายพันธุ์ดูครับพอดีพี่แกก็สนใจระยอง99หรือว่าระยอง89ของเราอีกด้วยสั่งจองไว้10 ไร่ ครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูหัวอีกทีนึงครับผม เนี่ยฮะลูกค้ามาเราก็จะให้มาคุยดูหัวครับผม แล้วก็มาเห็นการทำ มัน สำปะหลังของเรา ว่าทำยังไง แล้วก็ผลผลิตเป็นยังไง ครับ ตัวนี้6 เดือน
ดูหัวเลย
มัน6 เดือน
ใหญ่
ครับผม ก็หลังเมษาความใหญ่ของมันจะใหญ่กว่านี้อีกนะพี่ ครับค่อนข้างยาว
ก็ได้น้ำเนาะ
ครับ ไม่ถึงจะไม่มีน้ำแต่มันก็ใหญ่ขึ้นนะ
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นอีกนิดหน่อยครับผมแต่เปอร์เซ็นต์แป้งพันนี้บอกเลยว่า ของผมไปวัดที่ขายทุกวันนี้ก็28 29มัน8 เดือนนะ
ทีนี้ยังอ่อนอยู่
อันนี้6 เดือน นะถึงจะขุด
แป้ง
ประมาณเมษา ใกล้ๆพฤษภานั่นแหละตัวเนี้ย
เนี่ย ยิงไม่เข้าเลย
ครับ ก็พี่ดูความห่างของร่องนะก็คือสุดแขนเลยล่ะกลางแขนคือสุดแขนอ่ะ ครับ
เมตร 60
ครับเมตร 60สุดแขนเลย
เนี่ยไม่
ระหว่างต้นก็คือ1 เมตร
ถ้าปลูกที่หัวมันชน
ครับ ถ้าปลูกทีนี้หัวชนกัน แล้วพอหัวชนกันบางที ไอหัวมันเล็กอีก
ไม่แน่นนะเนี่ย
ดินก็ดี
ดินนี่นะครับ
ไม่ต้องห่วงแล้วถ้าหน้านี้
ครับ
ตับตับ
แล้วพันนี้เวลาใช้รถแทกก็จะไม่ดีมีข้อเสียคือมันขาด
สู้งัดไม่ได้
สู้งัดไม่ได้เพราะดินอย่างนี้มันงัดง่าย
เนี่ยพันนี้เนี่ยเขาทำได้200 ตัน11 เดือน เพราะปีที่แล้วฝนมันดี
โอเค
ครับผม ก็ยังไงถ้าถึงเวลานั้นเมษาพี่ก็ติดต่อมาอีกที เดี๋ยวผมก็จะโพสต์ให้ลูกค้าได้สายพันธุ์ที่ดีไป
กำลังจะกลับ เดี๋ยวก็กลับแล้วเนี่ย
ปลูกกันนั่นแหละครับผม
ไหน
ครับผม
ที่เขาออกไปบ้านนั่นแหละ
พี่
ครับ
เดี๋ยวผมขอเลขบัญชีนะ
ได้ครับ
กำลังขึ้นต้นมันอยู่เพิ่งเสร็จเนี่ย
ครับผมก็ยังไงขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับผม
อยู่ข้างหน้านี่เหรอ
เดี๋ยวออกไป
โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ